เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แปลงนี้หน่อยหว่านผักชีหอมไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม แปลงนี้ก็หว่านไปแล้ว แปลงนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆ อันนี้หน่อยปลูกผักขมนะคะเพื่อนๆ แปลงนี้หน่อยปลูกผักขม แปลงนี้น่าจะเป็นชีลาวนะคะเพื่อน ช่วงนี้ก็คือชีลาวชีหอมก็คือหน่อยจะปลูกเยอะนะคะเพื่อน นี่เห็นไหม ชีหอมหน่อยที่ทำคลิปปลูกอยู่ในกล่องโฟมทุกคน เห็นไหม เจอฝนมา 2 วันนะคะเพื่อน แต่ก็ยังอยู่ดีมีแฮงอยู่นะคะเพื่อน เห็นไหม <laughs> คือตอนนี้ไม่มีแปลงว่างเลยเพื่อนๆ ปัญหา แต่กล้าพันธุ์ผักหน่อยเยอะ แต่ยังไงหน่อยก็ต้องหาที่ลงนะคะ อันนี้หว่านไปแล้วนะคะเพื่อน จะเป็นคะน้า แปลงฝั่งนู้นก็จะเป็นคะน้า เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อน เมื่อเช้านี้หว่านผักกาด เนี่ยเห็นไหม เต็มหมดเลยนะคะเพื่อน อันนี้หว่านไปแล้วเป็นคะน้า แปลงนั้นเป็นผักกาดหิน ผักชีหอม นี่พวกนี้ก็ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูแล้วเป็นชีหอม โอเค เดี๋ยวหน่อยอัปเดตให้ดูนะคะเพื่อน นี่ มีแต่ผักเต็มเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็คือขยันมากเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ